แค่เอาตัวเดียวออก
อันนี้ผลงานบ้านเป็ด
โปลิส
เดี๋ยวดูแม่มีตัดสินอย่าพึ่งมันมีต้องดู
อันนี้อ่านว่าโปลิสใช่ไหม
ไหนโอดิแปลว่าอะไร
ตำรวจ
โอ้โห อันนี้คือบ้านเป็ดอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยอย่าพึ่งขี่เรือไปอย่าพึ่งขี่เรือไป โอ้ยอย่าพึ่งขี่สกูตเตอร์เหรอ ยังไม่ยังไม่ได้ดูผลงานยังไม่ถ่ายผลงานเลยอ้าอย่าพึ่งโอ้ยเรือเล่นไม่หยุด ขอดูผลงานหน่อยนะคะ ขอดูผลงานก่อน
ไม่
โอ้โหห่วงผลงานนี่ ขอดูก่อน
ยังห้ามดู ยังไม่ดูยังไม่ให้ดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาส่งผลงานนะ มีตัดสินไม่เสร็จเลย
ทำไมมันที่ของวางตรงนี้ด้วยเนี่ยอืม
คนนี้กำลังขึ้นอะไรคะเนี่ย ขึ้นไปไหนคะเนี่ย
ขึ้นไปนั่งดูตรงนี้
อ๋อ ขึ้นมานั่งดูวิวข้างนอก แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้กำลังนั่งโซฟาแต่ยังดู
คนนี้กำลังจะนั่งโซฟาอ๋อฮะ
คนนี้ทำอาหารอยู่
ว้าว
แต่ไม่มีช้อน
คนนี้กำลังทำอาหารประกอบอาหารขอดูหน้าเลยได้ไหมคะ
ได้
อ๋อ
อะ
อ๋อผู้ชายนี่เอง
หญิง
อ้าวผู้หญิงอะไหนดูหน้าสิ โอ้โห ผู้หญิงทำอาหารนี่เอง แล้วคนนี้ทำอะไรอยู่คะ
คนนี้ไม่รู้
อืม
แต่รู้แค่ว่าเขากำลังเล่นอยู่
ขาวดำทำอะไรอยู่ไอ้แดงดำทำอะไรอยู่น่ะรดน้ำต้นไม้เหรอ
แดงดำทิ้งทิ้งต้นไม้
อ๋อ
แม่รู้นะนี้กำลังนั่งโซฟา
นั่งโซฟา โอ้โห นี่คือผลงานในบ้าน อันนี้
แล้วมีเหรียญด้วย
มีเหรียญ
นี่
อันนี้คือ
มีหลายเหรียญเลยนะ มีทั้งเหรียญยี่สิบเหรียญสามสิบ
บ้านนี้รวยมากอะ เหรียญ
อืมเหรียญอะไร
เหรียญอะไรเหรียญดอนนะ
อืม นี่เหรียญสามสิบ
โอ้ยเหรียญดอน อันนี้ ผลงานบ้านเป็ด
บ้านเป็ด
ยังบ้านนี้ยังไม่ได้ตัดสินเลย stop ก่อน stop ก่อน โอ้โหเรือ อยู่เฉยๆก่อนสิคะเรือ เพื่อนๆมองไม่เห็นเลย โอ้โห มีปืนด้วยอะอ้าว ยังตัดสินไม่เสร็จเก็บแล้วว่า
แม่ให้ของใครเป็นอันดับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม แม่มีไอเดีย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เอาสามบ้านนี้มาต่อกันน่ะ บ้านก็คงใหญ่ขึ้น อ่ะอ่ะตัดสินก่อน แม่ให้
ไอ้ต้องให้วนเพราะว่าคนเก็บเลย
ไม่ให้บ้านหลังนี้ชนะเลิศ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีความคิดสร้างสรรค์ หลากหลาย หลากหลายมุม ส่วนบ้านนี้ก็
รองชนะเลิศ บ้านของน้องพล
สวย แต่เรียบไปหน่อย เพราะว่ามีเป็ดตัวเดียว
รองชนะเลิศ
มีที่นอน มีโซฟามี
ก็มันเป็นเบ็ดอะ
อ๋อ อันนี้รองอันดับสองนะคะ รองอันดับหนึ่งอยู่ในกล่องนี้ เป็นบ้านเรือ เป็นบ้านเรือ
ไม่ลองลำดับสามก็คือไม่สวยอะไรเลย
เราอันดับสองลงกล่องไปแล้ว
เพราะว่าคนทำเพราะว่าคนทำแรงเกินไป
อืมตบมือให้กับผลงานตัวเองหน่อยค่ะโอ้โหอ๋อ
แล้วก็ แต่แค่แล้วก็คือ
วันนี้ผลงานเท่านี้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนได้ชม ไปละค่ะ ปิดคลิปหน่อยแล้ว
จับจะขาย